ว้าว ใครอยากได้สกินฟรีเฮเลนตัวนี้บ้าง เตือน อย่าเพิ่งกดรับสกินฟรีเฮเลนจากกิจกรรมการผจญภัยของเฮเลนเด็ดขาด วิธีแรก Payna เป็นฮีโร่ใหม่เฮเลน โดยได้รับฮีโร่ฟรีถึง สอง ตัวส่วนกิจกรรมแจกของฟรีที่โคตรจะเยอะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราเข้ามาพบกับ garena rov Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมเก่าๆเนี่ยทุกคนอย่าลืมเล่นนะนี่ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง นะฮะบางคนเนี่ยเหมือนพี่ปักเลย กดเข้าไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเน็ตเราเนี่ยไม่ดีนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยเกมมันยังไม่ได้บั๊กหรอกทุกคน แต่ว่าเน็ตมันบั๊กนั่นเองนะฮะอาจจะต้องรอคอยกันหน่อยเลยนะ เมื่อเรากดเข้ามาหน้ากิจกรรมนี้แล้วอย่าลืมล็อกอินเพื่อรับไอตัวเหรียญห้าสิบ เหรียญไปฟรีๆด้วยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยอย่าลืมทายผลกันนะฮะผลการแข่งขันเนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันที่สองนี้ด้วยนะก็คือเที่ยงกับสี่โมงครึ่งนั่นเอง อ่า เอ็น โอ อี กับ วี จี เอ็ม คิดว่าใครชนะฮะ พี่ปักขอเดาเป็น จุมจีจุมจวดผ่านลูกไปบวช <laughs> อันนี้คือการเดานะครับ ก็แล้วแต่คนกันนะฮะ นี่ทายผลสำเร็จ แล้วก็เบคอนกับบลูก็ทายเบคอนกันแล้วกันนะ เพราะว่าเราเนี่ยมันเป็นคนไทยไง ถ้าไม่ทายเบคอนแล้วเราจะไปทายหมูกระทะที่ไหน <laughs> เราเล่นกันครับทุกคนไอ้กิจกรรมนี้ยังย้ำนะฮะว่ายังเล่นได้ หลังจากที่เราเล่นเนี่ยอย่าลืมนะฮะกดรับคะแนนมุมขวาบน นี่มันจะได้รับเพิ่มนะฮะอีกหนึ่งร้อยคะแนนด้วย เราได้รับเพิ่มเนี่ยก็จะกดอย่าลืมกดนะฮะมุมขวาบนเหมือนอีกครั้งนะฮะก็จะมาโผล่หน้านี้อันนี้เนี่ยเน็ตมันช้านะฮะมันสามารถแลกรับตัวฮีโร่ถาวรได้นะครับแต่ย้ำฮีโร่ถาวรนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกิจกรรมที่พี่ปักบอกว่าจะได้รับเฮเลนฟรีโดยที่เราไม่ต้องไปเล่นกิจกรรมการผจญภัยของเฮเลน ให้เรากดมาที่หน้ารวมกิจกรรม และเข้ามาหน้ากิจกรรมการผจญภัยของเฮเลนที่เป็นสื่อในความสำเร็จเชื่อเชื่อเชื่อ หน้าหมากูหายไปนานเลยกดคลิก คลิกปุ๊บก็จะเข้ามาสู่ปักคลิกป๊อปฮะ อืมสมตามหลักแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยพี่ปักเคยลงคลิปของการผจญภัยของเฮเลนไปแล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งในคลิปก่อนเนี่ยเราบอกว่าถ้าใครที่อยากได้เฮเลนเนี่ยเราจะต้องมาทำกิจกรรมนี้เพื่อที่จะทำทุกภารกิจให้เสร็จสิ้นแล้วกดแลกตัวด้านซ้ายนะก็คือเราจะได้กล่องกล่องฮีโร่มาใช่ไหมเราจะได้กล่องฮีโร่เพื่อเลือกรับฮีโร่หนึ่งตัวจากห้าตัวและหนึ่งในนั้นเนี่ยมีฮีโร่เฮเลนอยู่ด้วยแต่ตอนนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะทุกคนย้ำนะฮะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเล่นกิจกรรมนี้ให้ครบทุกหน้าต่างทั้งสี่หน้าต่างไม่จำเป็นต้องเล่นให้ผ่านเพื่อรับฮีโร่เฮเลนฟรีนะฮะย้ำว่าไม่ต้องแล้วนะครับแล้วถ้าใครที่เล่นผ่านเนี่ย ย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเตือนเลยห้ามกดแลกฮีโร่เฮเลนเด็ดขาดให้เราแลกเป็นฮีโร่ตัวอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นคาเฟนี่มูราดเซฟิตหรือว่าวูคองสี่ตัวนี้เท่านั้นเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เราด่า จี เอ็ม ไปในคลิปก่อนเนี่ย จี เอ็ม ได้ออกมาแก้ไขข้อมูลแล้วนะฮะเพราะว่าพี่ปักได้พูดไปใช่ไหมว่าบางคนเนี่ยสำหรับฮีโร่เปน่าเนี่ยเขาซื้อด้วยเหรียญทองไม่นั้นบางคนก็ซื้อด้วยเหรียญคูปองนะฮะที่เติมเงินเข้าไปการที่มึงจะเอาเฮเลนแทนที่จะแจกฟรีแทนที่ของเปน่าเนี่ยมึงเอามาทำกิจกรรมเหมือนไม่แจกอะทุกคนและบางคนเนี่ยเขาซื้อนะฮะมันไม่คุ้มมันไม่เท่าเทียมด้วยดังนั้นเนี่ย จี เอ็ม ออกมาแก้ไขใหม่แล้วนะฮะตามภาพภาพนี้นะฮะ Garena RoV Thailand แจ้งเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมของเฮเลนที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยเราสามารถทำเพื่อรับของฟรีได้นะฮะอย่างเช่นปลดล็อกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยรับเหรียญ เอ ซี สามสิบ เหรียญรางวัลที่สองก็รับกุหลาบเสน่หาสองชิ้นรางวัลที่สามก็รับคัมภีร์ทั่วไปนะย้ำนะคัมภีร์ทั่วไปไม่ใช่คัมภีร์ขั้นสูงนะยี่สิบชิ้นรางวัลที่สี่เนี่ยรับไปเลยลูกแก้วนะฮะแล้วหลังจากที่เราปลดล็อกทุกรางวัลเนี่ยเราก็จะได้ตราอัญเชิญฮีโร่มาเราสามารถเลือกรับฮีโร่ฟรีๆถาวรได้นะฮะทุกๆคนเลยสามารถเลือกได้ก็แค่ทำภารกิจเสร็จทั้งสี่รางวัลนะฮะก็จะได้มีมีอยู่นะฮะสี่มีอยู่ห้าตัวใช่ไหมห้าตัวก็จะมีเฮเลนคาเฟนี่มูราดวูคองเซฟิตหนึ่งในห้าตัวเนี่ยเลือกได้หมดเลยแต่พี่พักขอบังคับไว้อย่างหนึ่งนะฮะผู้ที่สงสัยก็คืออ่านข้อความสุดท้ายเลยนะฮะของ จี เอ็ม ว่าผู้เล่นที่ครอบครองฮีโร่เปน่าอยู่แล้วก็คือในเกม RoV ณปัจจุบันนะฮะใครที่มีเปน่าอยู่แล้วหรือว่ายังไม่ได้ซื้อแล้วต้องการที่จะซื้อแล้วรีบซื้อก่อนวันที่ห้านี้นะฮะต้องซื้อด่วนจะได้รับฮีโร่ใหม่เฮเลนโดยอัตโนมัติหลังจากการอัปเดตเกมอ่า จี เอ็ม ประกาศเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าให้พูดง่ายๆคือหลังจากอัปเดตตัวเกมไปแล้วเนี่ยเปน่าตัวนี้เนี่ยจะโดนลบนั่นเองนะพอลบออกไปจากเซิร์ฟเนี่ยเฮเลนจะเข้ามาในเซิร์ฟแทนที่เปน่าแล้วเปน่าเนี่ยจะกลายเป็นตัวเฮเลนเออนึกภาพออกใช่ไหมก็คือใครที่มีเปน่าครอบครองเป็นฮีโร่ตัวนี้อยู่แล้วจะได้รับเฮเลนไปแทนที่นั่นเองนะฮะและที่สำคัญใครที่มี skin ตัวนี้เนี่ยของเปน่าเนี่ยก็จะได้รับ skin ใหม่ของตัวเฮเลนไปแทนที่เหมือนกันส่วนใครที่เล่นกิจกรรมที่พี่ปักพูดก่อนหน้านี้คือการผจญภัยของเฮเลนเนี่ยใครที่ยังไม่มีเปน่าเนี่ยก็สามารถไปแลกเฮเลนได้นะฮะแต่ถ้าใครมีเนี่ยไม่ต้องแลกนะห้ามแลกเด็ดขาดเพราะมันจะได้รับเฮเลนทันทีโดยอัตโนมัติส่วนหน้าไอการผจญภัยของตัวเฮเลนเนี่ยกิจกรรมนั้นเนี่ยแลกเป็นฮีโร่อื่นนะฮะไม่อย่างเช่นคาเฟนี่มูราดวูคองหรือเซฟิตตัวไหนก็ได้แต่ห้ามแลกเป็นเฮเลนเออนึกภาพออกใช่ไหมอาจจะกลับไปกลับมานะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปทาง rov Thailand นั่นเองนะฮะ
ฉันคือผู้พิทักษ์ของทะเลดอกไม้ แห่งวิญญาณ และผู้สืบ
ภ เป็นการแบบบอกว่าเฮเลนเนี่ยกำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยอะไรประมาณนั้นเลยทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight
ซึ่งภาพเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็ดูก็แล้วกันนะฮะแต่พี่ปักตัดให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันไม่ต้องพูดเยอะเนาะเฮเลนกำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ห้าเดือนเจ็ดเดือนนี้แหละทุกคน
วันนี้เรามาพบกับเฮเลน ฮีโร่ประเภท support พอโตขึ้น เราจะไม่อายที่ได้รับ heal จากเฮเลน Passive Skill Blaze เมื่อเฮเลนได้รับความเสียหายเธอจะวิ่งเร็วขึ้น
ไม่ต้องเตรียมคูปองเพราะยังไงก็ได้ใครที่มี Payna เนี่ยและดูคลิปนี้แชร์ไปถึงเพื่อนด้วยนะถ้าไม่แชร์เนี่ยเพื่อนไม่ได้รับก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมฟื้นฟูพลังชีวิต วิ่งเร็วแบบสับ Skill
นะทุกคนบางคนเนี่ย
Healing Light เมื่อใช้ skill
ดันมี Payna แล้วก็ยันไปแลกเฮเลนอีกโอ้โห
เฮเลนจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเอง
เกลือแท้ๆเลยนะบอกตรงๆเลยนะฮะเราจะต้อง
และเพื่อนที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยที่สุด
ไม่แลกไปเลนเออไม่ใช่ไม่แลกไปเลนนะ <laughs> ไม่แลกเฮเลนเออและอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะก็คือวันนี้เนี่ยเรามีนัดกันนะฮะในโหมดแชมเปี้ยนชิพนะฮะซีซั่นที่ห้าก็คือวันที่สองวันนี้แหละทุกคนเป็นรอบที่สามแล้วนะฮะเปิดให้เล่นตั้งแต่สองทุ่มจนถึงห้าทุ่มห้าทุ่มถึงสี่ทุ่มเออสี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะฮะหรือว่าสิบโมงเย็นนั่นเองนะฮะประมาณนั้นสิบโมงเย็นอะไรแล้วมันดึกแล้วนะทุกคนก็จะมี
รับพลังของต้นไม้แห่งโลกไป
skin พวกนี้เนี่ยรีบๆเล่นรีบๆชนะไปแลก skin กันนะฮะมันรอบที่สามก็จะรอบสุดท้ายแล้วดื้อ และที่สำคัญก็ไม่มีเพียงแค่นั้นนะจำได้ไหมต้นคลิปที่เราบอกว่ามีกิจกรรมที่แจกของฟรีเยอะแยะมากมายก็คือกิจกรรมนี้นะฮะแจกฟรีเสื้อลายฮีโร่ใหม่เฮเลนเพียงแค่เราแชร์ไลค์และตอบคำถามผ่านไลฟ์สด เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่สองถึงวันที่สามนะฮะและสิบกรกฎาคมเท่านั้นก็คือสามวันเท่านั้นนะฮะอย่าลืมไปดูไลฟ์สดและตอบคำถามกันนะฮะซึ่ง Garena RoV Thailand เนี่ยได้โพสต์ไว้เพิ่มเติมว่าการแจกเสื้อผ้าฟรีเนี่ยของเฮเลนเนี่ยจะแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรางวัลนะฮะซึ่งระยะเวลาก็สามวันที่พี่พักพูดนั่นแหละกิจกรรมนี้เนี่ยขอแค่เราแชร์ไลฟ์การแข่งขันของ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง วันที่สอง สาม และสิบนะฮะพร้อมกับแคปชั่นที่โดนใจทีมงานเนี่ยรับไปเลยนะฮะรางวัลเป็นเสื้อฮีโร่เฮเลนมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาทรวมสามวันเนี่ยจำนวนเจ็ดสิบรางวัลรางวัลละหนึ่งตัวโดยแบ่งเป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยวันที่สองเนี่ยกรกฎาคมเนี่ยจำนวนยี่สิบตัวรอบสี่ทีมสุดท้ายวันที่สามเนี่ยยี่สิบตัวนะฮะแล้วก็รอบ grand final ของวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ยสามสิบตัวรวมเป็นเจ็ดสิบตัวนั่นเองนะฮะและที่สำคัญเนี่ยกติกานี้เนี่ยมีเงื่อนไขการง่ายๆเลยก็คือแชร์ไลฟ์สดการถ่ายทอดสด เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสองนะฮะวันที่สอง สามและสิบนะฮะวันใดก็ได้นะแต่ถ้าแชร์หลายวันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นเนี่ยเออทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมและตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วก็เขียนแคปชั่นเชียร์ทีมไทยและให้โดนใจด้วยนะครับพร้อมกับสำคัญที่สุดก็คือถ้า จี เอ็ม จะหาว่าเราโพสต์ยังไงเนี่ยต้องหาจากแฮชแท็กใช่ไหมฮะเราจะต้องเขียนแฮชแท็ก เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็แฮชแท็ก rov ไทยต้องแชมป์นะฮะเกณฑ์การตัดสินเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการทำครบทุกขั้นตอนหรือเปล่าหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ในการโพสต์อะไรประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็มันมีกิจกรรมในการตอบคำถาม Special Event ด้วยนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยก็แจกเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะฮะอีกหนึ่งร้อยรางวัลก็รวมจากด้านบนด้านล่างเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรางวัลนั่นเองนะครับและจากภาพถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกติกาของการตอบคำถามนะก็คือกติกานี้เนี่ยขอแค่มีพิธีกรเนี่ยเปิดกิจกรรมขึ้นมานะฮะเราแค่ไปตอบให้ทันซึ่งการตอบนี้เนี่ยจะต้องพิมพ์คำตอบในช่องทางของ Facebook Garena เท่านั้นนะฮะย้ำว่า ต้องตอบใน Facebook Garena เท่านั้น ผู้ที่ตอบคำถามถูก และก็เร็วที่สุดเนี่ยจะได้รับของรางวัลแต่ละรางวัลไปนั่นเองนะครับ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคน อย่าลืมไปเล่นในวันที่ สอง วันนี้หรือวันพรุ่งนี้วันที่ สาม แล้วก็วันที่ สิบ ด้วยนะครับข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วนใครที่เป็นเมนมีน่าเนี่ยเตรียมคูปองด้วยด่วน เพราะตอนนี้หลุดข้อมูลลับออกมาจากทาง จี เอ็ม มันก็ไม่ลับหรอกเขาเปิดเผยแล้วแหละ <laughs> มุ่งตรงสู่โลกโบราณถอดรหัสไขปริศนาศักดิ์สิทธิ์การมาเยือนของสมรภูมิของเทพยุคอดีตการ ผู้งดงามใกล้มาถึงแล้วพบกันเร็วๆนี้ก็คือภาพภาพนี้นั่นเองนะฮะเคียวนี้เนี่ยในฮีโร่เนี่ยมีอยู่ตัวเดียวก็คือน้องมีน่านั่นเองโดยฉะนั้นเราไม่ต้องเดาอะไรกันเยอะเลย มีน่า skin ใหม่ในระดับเดียวกันกับวูคองแล้วก็ skin ในระดับเดียวกับวัวขาดที่เข้ามาล่าสุดเป็น skin อียิปต์ฟาโรห์นะฮะกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทย ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเข้ามาขายแหละแล้วถ้าเข้ามาขายขายกี่คูปองหรือว่าเข้ามาสุ่มสุ่มกี่คูปองเนี่ยก็จะต้องเตรียมคูปองกันไว้อย่างแน่นอนนะโดยฉะนั้นเนี่ยเตรียมคูปองรอกันไว้ด้วยตามภาพนี้นั่นเองนะฮะวันนี้คลิปก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็บอกไปหมดแล้วทุกกิจกรรมใช่ไหมฮะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ใครที่ชอบใจหรือว่ายังไม่ได้ดูคลิปตอนเช้าเนี่ยก็สามารถไปดูตามปกคลิปนี้ได้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรักทุกคนมากๆครับบ๊ายบายจุ๊บๆหมวบๆจ้าอืมไปแล้วนะจ๊ะ